สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Mushroom Horror วันนี้เราจะมาสปอยหนัง horror สยองขวัญที่มีชื่อเรื่องว่า In a Violent Nature แล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ หนังเปิดฉากมาที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ในชนบทนอกเมืองอันห่างไกล มีเสียงของชาย3คนยืนคุยกันถึงสร้อยคอเส้นหนึ่งที่พบเจอที่นี่ พวกเขามีชื่อว่าโคลต์ เอเรน และทรอย คุยกันว่าสร้อยเส้นนี้เป็นทองที่ดูมีราคาพอสมควร พร้อมกับแซวว่ามันน่าจะอยู่ที่นี่รอพวกเราอยู่แน่ เอเรนเตือนเพื่อนถึงเรื่องราวตำนานของ White Pine Slaughter แถมตรงจุดนี้เพื่อนไม่อยากฟังและบอกให้ทุกคนไปกันดีกว่า แต่ชายที่ชื่อทรอยกลับแอบขโมยมันไปด้วยโดยไม่ได้บอกทุกคน พอทั้งหมดออกไปจากที่นี่แล้ว เหล็กแท่งนั้นที่แขวนสร้อยก็เกิดขยับขึ้นจนหล่นลงไป มีมือปริศนาโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินในกระท่อมร้างที่ดูน่ากลัวกลางป่าทึบแล้วร่างนั้นก็ลุกขึ้นมาได้อย่างเป็นปริศนา มันค่อยๆเดินออกไปจากที่นั่นท่ามกลางบรรยากาศของป่าที่ดูเปลี่ยว ผ่านกับดักมากมายที่ถูกวางเอาไว้ ค่อยๆเดินอย่างช้าๆจนมาหยุดที่ซากสัตว์โดนกับดักตัวหนึ่งเงยหน้าขึ้นมามองเห็นกล้องถ่ายสัตว์ตอนกลางคืนที่นั่นพร้อมกับเชือกที่ผูกเป็นตำแหน่งกำหนดเขตแดนได้ยินเสียงแตรรถอยู่ไม่ไกลมันเดินหน้าต่อไปยังที่มาของเสียงเดินมาใกล้ขึ้นจนออกมาที่บริเวณบ้านเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานหรือเรนเจอร์เข้ามาเตือนชายชื่อชักเรื่องที่เขาได้เข้าไปในป่าเกินขอบเขตและแอบนำกับดักไปวางเพราะอาจจะเป็นอันตรายได้เรนเจอร์ยังบอกว่าในป่าลึกมันมีบางสิ่งที่อธิบายได้ยากถ้าวันหนึ่งมันเกิดเข้ามาติดกับดักของเขาแทนที่จะเป็นพวกสัตว์ก็มั่นใจว่าเขาคงไม่อยากจะเผชิญหน้ากับมันอย่างแน่นอนเขาขู่เรนเจอร์ว่าอย่าเข้ามายุ่งถ้ายังมาโวยวายที่นี่อีกทีเขาจะยิงโดยไม่ลังเลเรนเจอร์ขับรถออกไปโดยที่เขาไม่ทันเห็นมันที่เดินตามเข้ามามันเดินไปหยุดยืนมองรถคันนั้นแล้วค่อยๆเดินไปที่บ้านโดยที่ชักได้เดินออกมาอีกทางพอดีมันเข้ามาข้างในมองไปนอกหน้าต่างเห็นเขากำลังอ้อมมาทางนี้เข้ามาหยุดยืนในห้องและหันไปเห็นสร้อยคอเส้นหนึ่งห้อยอยู่ปรากฏเป็นภาพนิมิตในอดีตที่พ่อได้เคยยื่นสร้อยคอของแม่และบอกให้ติดตัวไว้ตลอดทำให้เรารู้ว่ามันมีชื่อว่าจอห์นนี่มันค่อยๆเดินเข้ามาจนชนขวดที่วางไว้หล่นเดินเข้ามาดูไกลๆกำลังจะเอื้อมมือไปหยิบแต่ก็มีเสียงปืนเล็งมาทางนี้มันค่อยๆหันหลังกลับไป จนเขาได้ยิงขู่ออกมาหนึ่งนัดก็คิดว่าเป็น ranger ที่กลับมาอีกครั้งเลยตะโกนด่าอย่างหยาบคายแต่พอเห็นรูปร่างของมันก็ต้องตกใจและยิงสวนเข้าไปหนึ่งนัดทันทีตามด้วยเสียงความวุ่นวายในนั้นก็รีบเดินออกมาด้วยความหวาดกลัววิ่งหนีเข้าไปในป่ามันเดินออกมาพร้อมกับปืนแต่กลับโยนปืนทิ้งไว้ที่นั่นและค่อยๆเดินตามเข้าไปอย่างช้าๆมันเดินเข้ามาในป่าพร้อมกับเสียงร้องของชักที่โดนกับดักของตัวเองก็ร้องด้วยความเจ็บปวดและไม่เข้าใจว่ามันต้องการอะไรเขาไม่สามารถหนีไปได้เพราะโซ่ผูกไว้กับต้นไม้อย่างแน่นหนามันเหยียบเข้ามาที่ขาค่อยๆยื่นมือเข้ามาจนภาพตัดไปที่มันได้กลับมาหาสร้อยเส้นนั้นหลังจากจัดการเขาไปแล้วพอมองดูดีๆอีกทีก็พบว่าสร้อยเส้นนี้ไม่ใช่สร้อยของแม่ที่ตามหาเลยเดินออกไปโดยไม่ได้สนใจออกมาข้างนอกบ้านและเดินกลับเข้าไปในป่าอีกครั้งผ่านร่างของชักที่สิ้นใจไปแล้วมีรถขับผ่านไปตามด้วยเสียงของกลุ่มวัยรุ่นจนเข้าสู่ช่วงเวลากลางคืนระหว่างที่เดินอยู่ก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดมันเดินมาตามเสียงจนพบว่าเป็นวัยรุ่นหลายคนที่มาพักผ่อนที่นี่ซึ่งพวกเขากำลังนั่งก่อกองไฟกันอยู่หญิงคนหนึ่งที่ชื่อคริสเธอหยิบเบียร์แล้วกลับมานั่งกับทุกคนคนที่นั่งอยู่ข้างๆคือแฟนหนุ่มของเธอที่ชื่อทรอยซึ่งเขานี่แหละที่เป็นคนหยิบสร้อยของจอนนี่มาจากในป่าชายอีกคนที่นั่งใกล้กันชื่ออีวานและคนที่ใส่แจ็คเก็ตสีเขียวชื่อเอเรนหญิงคนที่ยกเบียร์ขึ้นมาดื่มชื่อโบรดี้และชายคนสุดท้ายที่ชื่อโคลต์เพื่อนนึกถึงเรื่องที่เอเรนพูดถึงตำนานไล่เชือดในป่านั้นทำให้คนอื่นเริ่มสนใจขึ้นมาเอเรนเริ่มเล่าว่าคุณลุงของเขาเคยอาศัยอยู่แถวนี้ผู้คนที่นี่รู้จักมันแต่พยายามจะไม่พูดถึงมันเริ่มต้นจากเด็กคนหนึ่งที่เรียกว่า Slow Kid Johnny ฉายา Slow Kid มาจากความเชื่องช้าของเด็กคนนี้อาจจะเพราะความผิดปกติทางสมองผู้หญิงที่ถือมือถือคนนี้ชื่อออโรราซึ่งเชียร์ให้เขาเล่าต่อเขาบอกว่าเมื่อ70 ปีก่อนเนื้อที่ประมาณ160 กิโลเมตรถูกบริษัทตัดไม้เช่าที่ดินเหล่านี้ไปทั้งหมดพื้นที่เหล่านั้นห่างไกลจากความเจริญจนมีคนสร้างร้านขายของขึ้นมาและขายของทั่วไปเช่นที่โกนหนวดหรือสบู่ให้กับช่างตัดไม้โดยตั้งราคาสินค้าแพงกว่าปกติเกินไปมากซึ่งเจ้าของร้านคนนั้นก็คือพ่อของจอนนี่นั่นเองทำให้คนงานหลายคนไม่ค่อยชอบขี้หน้าเขาเท่าไหร่พวกเขาเลยเอาความโมโหเหล่านี้ไปลงกับจอนนี่แทนมีอยู่วันหนึ่งมีคนงานดื่มเหล้าจนเมาและเผลอสะดุดกับรถของเล่นของจอนนี่จนทำให้ข้อเท้าหักทำงานไม่ได้เป็นเดือนขอโทษว่าเป็นความผิดของจอนนี่ที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้เลยเอาคืนโดยการหลอกว่าเจอถุงของเล่นขนาดใหญ่บนหอสังเกตการณ์และนัดให้ไปเจอกับเขาที่นั่นจอนนี่เลยแอบออกจากบ้านในคืนนั้นและเดินเข้าไปในป่า และปีนขึ้นไปบนหอคอยเพื่อสิ่งที่อยากได้แต่พอขึ้นไปแล้วกลับพบว่าไม่มีของเล่นอย่างที่บอกไว้มีเพียงชายใส่หมวกนักดับเพลิงรออยู่ที่นั่นและเข้าไปทำร้ายเขาจนตกลงมาคอหักชายคนนั้นกลัวความผิดและนำหมวกนักดับเพลิงไปสวมให้กับจอห์นนี่เพื่อจัดฉากให้เป็นอุบัติเหตุพอพ่อของเขาเข้ามาเห็นก็รู้ทันทีว่าต้องเป็นฝีมือของพวกตัดไม้แน่เลยบุกเข้าไปหวังจะทำร้ายคนพวกนั้นแต่ไม่สำเร็จพ่อของเขาโดนจัดการโดยคนงานและอ้างว่าทำไปเพราะป้องกันตัวส่วนทางบริษัทก็ไม่อยากให้มีปัญหาตามมาเลยไม่ได้เอาผิดอะไรกับพวกเขาคริสอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเขาเล่าว่าไม่กี่วันต่อมาก็เกิดเหตุการณ์ที่ทุกคนในโรงงานโดนจัดการจนหมดไม่รอดเลยแม้แต่คนเดียวร่างของพวกเขาสิ้นใจอยู่ในสภาพที่น่าสยดสยองบริษัทติดสินบนให้แม่ของจอห์นนี่เพื่อปิดร้านและจบเรื่องนี้ตำรวจสรุปว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเพราะสารพิษที่ติดมากับเนื้อที่ใช้ทำอาหารพร้อมกับฝูงสัตว์ป่าที่เข้ามาฉีกร่างของพวกเขาจนกลายเป็นแบบนั้นตำรวจนายหนึ่งเล่าว่าเขาเห็นชายใส่หน้ากากปริศนาคนหนึ่งในป่าเลยกลายเป็นเรื่องเล่าขานถึงชายใส่หน้ากากคนนั้นว่าเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดบ้างก็ว่าเป็นวิญญาณของจอห์นนี่ที่กลับมาล้างแค้นพอเล่าจบโรดี้ก็ปรบมือให้เขายังมีเรื่องเล่าของ ranger คนหนึ่งที่เสียชีวิตไปเมื่อ10 ปีก่อนแต่ทุกคนรู้สึกว่าฟังมาพอแล้วและชวนกันเข้าไปในบ้านออโรราชวนทุกคนมาเซลฟี่ด้วยกันโดยไม่ทันสังเกตว่าจอห์นนี่ได้ยืนมองพวกเขาอยู่ข้างหลังพอถ่ายเสร็จทุกคนก็เข้าไปข้างในมันเดินเข้ามาในห้องเก็บของและหยิบเหล็กชิ้นหนึ่งขึ้นมาค่อยๆเดินเข้าไปที่บ้านมองมาเห็นคริสที่ยืนตำหนิทรอยเรื่องที่พูดจาไม่ดีกับเธอต่อหน้าเพื่อนมันเดินอ้อมมาอีกทางแล้วยืนแอบมองโบรดี้ที่นั่งอยู่ข้างนอกเอเรนเดินออกมาสูบบุหรี่ทั้งคู่คุยกันเล็กน้อยจนอีวานเดินออกมาด้วยอีกคนทั้งคู่แซวเอเรนจนเขาขอตัวเดินออกไปทำธุระในป่าเพราะปวดท้องมันเดินลึกเข้ามาอ้อมมาด้านข้างของตัวบ้านเดินมาพักหนึ่งจนเจอกับคริสที่อยู่ในห้องเธอเดินมาหยุดยืนที่หน้าต่างแต่มองไม่เห็นเพราะความมืดจนตัดสินใจปิดม่านลงมันมองไม่เห็นเอเรนที่จุดไฟแช็กอยู่ไม่ไกลเลยค่อยๆเดินไปทางนั้นแล้วเข้ามาทำร้ายเขาจากทางด้านหลังทันทีโดยที่เขาไม่ได้ยินเพราะฟังเพลงอยู่ทั้งคู่ยื้อกันอยู่สักพักก็ทนแรงของมันไม่ไหวจนโดนจัดการไปในที่สุดก้มลงมาดูที่ร่างนำมือมาจับที่หน้าอกเพื่อเช็คดูสร้อยคอเราลากร่างของเขาเข้ามาในป่าเดินมาจนถึง Ranger Station เซ็นเซอร์ไฟอัตโนมัติทำงานมันเดินมาหยุดที่ประตู มองไปที่ป้ายแจ้งการติดต่อเจ้าหน้าที่เมื่อเจอเหตุฉุกเฉินใช้ร่างของเขาปาเข้ามาจนกระจกแตกเดินเข้ามาข้างในมองไปเห็นหมวกนักดับเพลิงเก่าที่อนุรักษ์เอาไว้รวมถึงตะขอโซ่ที่เอาไว้ลากท่อนไม้และขวานมันหยิบกรอบรูปขึ้นมาดูซึ่งเป็นรูปของกลุ่มเรนเจอร์สที่นี่พอดูเสร็จก็โยนทิ้งนำร่างทุ่มใส่กระจกยืนนิ่งอยู่พักหนึ่งจนไฟในห้องดับลงและเดินออกมาข้างนอกโดยที่สวมหน้ากากพร้อมอาวุธครบมือเดินเข้ามาในป่าจนพระอาทิตย์ขึ้นอีกครั้งได้ยินเสียงคนหัวเราะอยู่ไม่ไกลเป็นออโรรากับโรดี้ที่เดินมาเล่นน้ำที่ทะเลสาบมันนำขวานปักลงไปที่นั่นแล้วค่อยๆเดินลงมาในน้ำทั้งคู่ดูจะคลิกกันอยู่โดยที่ออโรราตั้งใจออกมาทำโยคะเลยบอกเพื่อนว่าถ้าว่ายน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นมาตามหาเธอแถวนี้แล้วกันแต่พอเธอออกไปสักพักโรดี้ก็กรีดร้องออกมาเธอโดนมันดึงลงไปใต้น้ำพร้อมกับร่างไร้วิญญาณของเธอที่ลอยขึ้นมาที่นั่นมันค่อยๆเดินขึ้นมาบนฝั่งเดินตัดเข้ามาในป่าเข้ามาลึกขึ้นและลึกขึ้นไปอีกจนมองเห็นออโรราที่กำลังทำโยคะอยู่ไม่ไกลเธอมัวแต่โฟกัสอยู่เลยไม่ได้สังเกตเห็นมันเดินไปเหยียบกิ่งไม้จนเธอได้ยินเสียงแต่คิดว่าเป็นโบรดี้เลยไม่ได้ใส่ใจพอหันมาดูอีกทีก็ตกใจจนกรีดร้องออกมาจะหนีไปข้างหลังก็เป็นหน้าผาสูงชันเลยไม่รู้จะไปทางไหนแล้วมันก็เดินเข้ามาจัดการกับเธอเธอค่อยๆหันมาโดยที่ยังมีลมหายใจอยู่มันเลยดึงโซ่กลับมาจนเธอสิ้นใจไปในที่สุดก้มลงหยิบอาวุธขึ้นมาอีกครั้งแล้วโยนร่างนั้นให้ตกลงไปในหน้าผาเดินกลับเข้ามาในป่าเข้ามาลึกขึ้นเดินมาหยิบขวานที่เคยปักไว้แล้วมุ่งหน้าต่อได้ยินเสียงคนอื่นคุยกันเรื่องเพื่อน3คนที่หายตัวไปโคลต์อยากให้ทรอยไปแจ้งตำรวจแต่เขากลับอยากให้ทุกคนอยู่ที่นี่เลยโมโหเคลื่องกุญแจรถทิ้งไปทางอื่นซึ่งมันก็ได้ตกลงมาต่อหน้าจอนนี่พอดีมันค่อยๆหยิบกุญแจขึ้นมาแล้วเดินมานั่งมองกุญแจที่ต้นไม้ไม่ไกลค่อยๆถอดหน้ากากออกและสนใจพวงกุญแจรถของเล่นที่นั่นได้ยินเสียงของคริสที่กำลังโวยวายกับทรอยเรื่องรูปชายปริศนาในภาพเซลฟี่ซึ่งเขาก็ยังไม่เชื่อและคิดว่าเป็นต้นไม้บริเวณนั้นโคลต์เดินเข้ามาหากุญแจแต่กลับเจอขวานของมันที่ตกอยู่เขาหยิบมันขึ้นมาแล้วเดินกลับไปมันทำลายของเล่นนั้นทิ้งหยิบหมวกขึ้นมาสวมท่ามกลางเสียงของเขาที่บอกเพื่อนว่าเจอขวานเล่มนี้ตกอยู่มันค่อยๆลุกขึ้นพร้อมกับเสียงรถ ATV ของคริสกับโคลที่เดินทางไปหาเรนเจอร์มันมุ่งหน้าเข้ามาที่บ้านมองไปเห็นขวานที่ทรอยปักเอาไว้เขาไปหยิบไม้ท่อนหนึ่งขึ้นมาแล้วนำมันยันกับแตรรถให้เกิดเสียงลากยาวเดินอ้อมเข้ามาด้านข้างและเลี้ยวเข้ามาที่ด้านหลังอีวานที่อยู่ในบ้านมองเห็นก็ตะโกนด่าออกมาจะเอาเรื่องมันเดินมาหยิบขวานข้างหน้า และมุ่งหน้าเข้าไปที่ทรอยทันทีมันฟันลงไปแต่เขาบล็อกไว้ได้มันผลักเขาล้มลงแล้วฟันเข้ามาโดนขาเต็มๆมีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดเป็นอีวานที่ถือปืนออกมามันเข้ามาจะจัดการแต่เขายิงสวนอีกนัดจนมันล้มลงไปทั้งคู่ตกใจวันนี้มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ยอีวานฉีกเสื้อมาห้ามเลือดให้เพื่อนช่วยพยุงเขาขึ้นมาแล้วรีบออกไปจากที่นั่นมันลุกขึ้นมาอีกครั้งแล้วเขวี้ยงขวานเข้าไปในป่าทันทีค่อยๆเดินเข้ามาก็พบว่าเอวานโดนขวานเล่มนั้นเต็มๆจนสิ้นใจไปพยายามร้องขอความช่วยเหลือมันหยิบหินก้อนหนึ่งขึ้นมาแล้วทุบเข้าไปที่หน้าของเขาครั้งเดียวจนแน่นิ่งไปมันจำได้ว่าในคืนที่พวกนั้นก่อกองไฟว่าเป็นชายคนนี้แหละที่ขโมยสร้อยคอของแม่มาเสียงรถ ATV กลับมาที่บ้านมันพยายามค้นดูสร้อยแต่ก็ไม่เจอทั้งคู่ตะโกนเรียกเพื่อนให้หนีออกไปจากที่นี่เพราะรู้เรื่องที่คนอื่นโดนจัดการไปแล้วมันหันมาเห็นเธอข้างหลังเลยหยิบอาวุธและเริ่มเดินไปทางนั้นทันทีมองไปเห็นสร้อยคอของแม่สวมอยู่ที่นั่นเขาหันมาเห็นมันเลยตะโกนบอกเธอจนหลบได้ทันหวุดหวิดเธอรีบขึ้นมาบนรถแล้วขับออกไปทันทีมันเดินกลับมาเอาอาวุธแล้วเริ่มตามหาสองคนนั้นเดินเข้ามาในศูนย์ของเรนเจอร์ตะโกนด่าทั้งคู่ที่ขโมยสร้อยคอนั้นมาเพราะนั่นเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้วิญญาณของไอ้ปีศาจนี่สงบลงเธอฟังแล้วก็อยากเอามันไปคืนที่เดิมแต่เรนเจอร์ก็บอกว่าไร้ประโยชน์เพราะมันได้ตื่นขึ้นมาแล้วทั้งสามคนมองไปเห็นมันมาถึงที่นี่เขาตะโกนถามมันว่าจำได้ใช่ไหมเพราะมันได้จัดการพ่อของเขาไปเมื่อ10 ปีก่อนมันเริ่มเดินเข้ามาเขาเลยยิงสวนไปทันทีจนมันล้มลงกับพื้นทั้งคู่สงสัยว่าจัดการมันได้แล้วใช่ไหมเขาบอกว่าไม่แต่ก็สามารถหยุดมันได้พักหนึ่งสิ่งที่เราต้องทำคือมัดตัวไม่ให้มันขยับได้แล้วนำมันกลับไปที่นั่นมีแค่ผืนดินนั้นที่จะผนึกมันไว้ได้พร้อมกับตะโกนให้โคลต์รีบไปทำตามที่บอกซะเหตุการณ์สังหารหมู่ในอดีตมีเพียงคนเดียวที่รอดมาได้คือพ่อของเขาและพ่อก็ผนึกมันไว้ที่นั่นได้สำเร็จแต่ก่อนเขาไม่เคยเชื่อเรื่องนี้จนมันได้ออกมาไล่ล่าอีกครั้งจากสร้อยที่ถูกขโมยไปเขาเลยทำแบบเดียวกับที่พ่อเคยทำโดยผนึกมันไว้ที่เดิมโคลต์นำโซ่มาได้สำเร็จเขาสั่งให้ช่วยกันมัดมือและเท้าของมันด้วยกันแต่โคลต์กลับกลัวขึ้นมาเรนเจอร์เลยจะยื่นปืนให้เขาเป็นคนเล็งมันไว้แทนแต่จังหวะที่เปลี่ยนมันก็เอื้อมมือมาคว้าจนปืนลั่นแต่ไม่โดนเขาไล่ทั้งคู่ให้รีบหนีไปซะยื้อกันอยู่สักพักมันบีบข้อมือของเขาจนปืนลั่นไปโดนรถ ATV ทั้งคู่หยิบน้ำมันมาได้มันลุกขึ้นยืนค่อยๆเดินไปที่เรนเจอร์กระชากหัวเขาขึ้นมาและดัดจนหลังหักคนนอนนิ่งขยับตัวไปไหนไม่ได้มันลากเขาเข้าไปในกระท่อมนำร่างมาวางตรงเครื่องจักรซึ่งเป็นเครื่องที่ใช้ผ่าฟืนและใช้เครื่องจัดการกับร่างของเขาจนสิ้นใจไปเดินกลับเข้ามาในป่าได้ยินเสียงของโคลตะโกนเรียกให้มันมาทางนี้เลยเดินตามไปยังที่มาของเสียงทั้งคู่รีบย่องแอบผ่านไปด้านหลังแต่กลับพลาดเหยียบกิ่งไม้จนมันได้ยินเลยกระซิบบอกกันว่ามันน่าจะเห็นเราแล้วเขาบอกให้เธอรีบไปวางกับดักที่นั่นซะส่วนเขาจะล่อมันไปทางนั้นให้ได้พอพูดเสร็จก็ออกมาตะโกนที่ด้านหลังทันทีแต่มันก็หันกลับมาใช้ขวานฟาดเข้าไปเต็มๆจนเขาสิ้นใจไปมันยังซ้ำเข้าไปอีกหลายครั้งจนร่างของเขาล้มลงกับพื้นคริสช็อกกับสิ่งที่เห็นจนทำอะไรไม่ถูกมันยังซ้ำเข้าไปอีกหลายสิบทีโดยไม่สนใจเธอที่ยืนดูอยู่ค่อยๆวางถังน้ำมันและกับดักลงที่พื้นตัดสินใจถอดสร้อยออกนำมาคล้องไว้ที่ถังน้ำมันแล้วรีบวิ่งหนีออกไปจากที่นั่นทันทีเข้ามาในป่าทึบหนีเข้ามาลึกขึ้นท่ามกลางเสียงของนกที่กรีดร้องอย่างผิดปกติเธอรู้สึกว่าตัวเองเริ่มหลงทางแต่ก็ยังคงมุ่งหน้าต่อพอรู้สึกตัวอีกทีก็พบว่าขาโดนไม้แทงจนเป็นแผลฉกรรจ์เธอกลั้นใจดึงมันออกมาแล้วพยายามพยุงตัวออกไปจากที่นั่นจนออกมานอกป่าทึบและเข้ามาบนถนนได้สำเร็จเธอออกมาเดินกลางถนนใหญ่จนมีรถคันหนึ่งขับผ่านมาหญิงคนขับรีบลงมาช่วยเธอพยายามพูดอะไรหลายอย่างแต่คริสกลับหูอื้อจากอาการช็อกจนไม่ได้ยินอะไรเลยเธอพูดจนคริสได้สติขึ้นมาอีกครั้งและบอกว่าจะพาไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเธอขึ้นมาบนรถและรีบขับออกไปทันทีเธอพยายามชวนคุยเพราะกลัวคริสจะหมดสติไปเสียก่อนและอยากรู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่คริสนิ่งไปพักหนึ่งและบอกว่าเจอกับสัตว์ป่าโดยไม่ได้บอกว่าเป็นตัวอะไรเธอฟังแล้วก็บอกว่าโชคดีมากเพราะเธอเคยเห็นคนอื่นออกมาจากป่าในสภาพที่ยับเยินกว่านี้และเล่าเรื่องที่น้องชายของเธอเคยได้รับแจ้งว่ามีหมีตัวใหญ่อาละวาดในจุดหนึ่งพอเข้าไปก็พบกับผู้เสียชีวิตมากมายที่เละเทะมากน้องชายของเธอแกะรอยตามมันไปแต่ก็เจอมันเข้ามาทางข้างหลังที่แม่น้ำเขาไม่ทันเห็นมันเลยโดนทำร้ายจนเกือบตายแต่กลับรอดมาได้เพราะจมน้ำไปเสียก่อนคริสฟังแล้วก็รู้ว่านั่นไม่ใช่หมีแน่นอนและอยากรู้ว่าพวกเขาจับหมีตัวนั้นได้ไหมเธอเล่าว่ามันได้หายตัวไปแล้วตอนที่ทีมไปถึงพอหันมาเรียกอีกทีคริสก็ไม่ตอบสนองแล้วมองไปเห็นแผลที่ขามีเลือดออกมามากเลยตัดสินใจจอดรถข้างทางพอคริสรู้สึกตัวว่ารถจอดก็พยายามบอกเธอว่าอย่าหยุดอยู่ที่นี่พูดขอร้องกับเธออยู่หลายครั้งแต่เธอก็บอกว่ามีเลือดออกมาจากขาเยอะมากและต้องช่วยห้ามเลือดให้ก่อนเธอรู้สึกระแวงมองซ้ายมองขวาในระหว่างที่เริ่มทำก็ยังพยายามมองดูรอบๆอยู่ตลอดเวลา มองเข้าไปในป่าลึกที่อยู่ข้างหน้าและกลัวว่ามันจะตามเธอมาที่นี่ท่ามกลางบรรยากาศในป่าอันเวิงว้างสลับมาเป็นภาพของถังน้ำมันและกับดักที่เธอวางทิ้งไว้โดยที่สร้อยคอเส้นนั้นได้หายไปแล้วหนังก็จบลงครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องนี้สรุปสั้นๆในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับเป็นภาพยนตร์สยองขวัญนอกกระแสของ IFC Film ที่สตรีมมิ่งบน Shudder ในปี 2024 ซึ่งได้คะแนนออกมาถือว่าอยู่ในระดับกลางแต่ดูจะถูกใจนักวิจารณ์ของ Rotten Tomatoes อยู่ไม่น้อยเป็นผลงานกำกับของ Chris Nash หนึ่งในผู้กำกับภาพยนตร์ ABC of Death ภาค 2 ในปี 2014 แสดงนำโดยแอนเดรีย พาฟโลวิชและรีส เพรสลีย์กับทิโมธี พอล แมคคาร์ธีจากไซโคกอแมนรวมถึงนักแสดงสมทบในตอนท้ายอย่างลอเรน แมรี่ เทเลอร์ที่เคยมีบทบาทใน Friday the 13th หรือฆาตกรเจสันศุกร์ 13 มาแล้วทั้ง 6 ภาคครับภาพยนตร์ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากมายและมีความ slow burn อยู่มากถึงมากที่สุดโดยเฉพาะฉากเดินของจอห์นนี่นั้นเป็นแบบ long take อยู่หลายฉากซึ่งถ้าเอาเวลาของฉากเหล่านี้มารวมกันผมเชื่อว่าน่าจะกินเวลาประมาณ 20 นาทีของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้เลยทำให้คลิปนี้ค่อนข้างสั้นเพราะตัดฉากที่ไม่จำเป็นออกไปได้เยอะเป็นเรื่องราวตำนานสยองขวัญที่เล่าขานกันในเมืองพ่อของจอห์นนี่เปิดร้านขายของให้กับคนตัดไม้ในโรงงานและขายของแพงเกินราคาจนทำให้หลายคนไม่ชอบขี้หน้าพวกเขาเลยเอาความโมโหเหล่านั้นมาลงกับจอห์นนี่แทนวางแผนหลอกให้เขาขึ้นไปบนหอคอยโดยอ้างว่ามีถุงของเล่นจำนวนมากแต่พอขึ้นไปแล้วกลับจัดการเขาจนตกลงมาเสียชีวิตและจัดฉากให้กลายเป็นอุบัติเหตุรวมถึงจัดการพ่อของเขาไปด้วยเช่นกันกลายเป็นพลังความแค้นจนทำให้เขากลายเป็นปีศาจและลุกขึ้นมาไล่ล่าคนงานจนไม่มีใครรอดแม้แต่คนเดียวมีเพียงคุณพ่อของเรนเจอร์คนนี้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้นและผนึกมันไว้ที่หอคอยโดยนำสร้อยคอที่แม่ให้กับจอห์นนี่มาวางไว้เพราะเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้วิญญาณของมันสงบลงได้ในระหว่างนั้นก็คงเคยเกิดเหตุการณ์พวกนี้อยู่บ้างเพราะสร้อยเส้นนั้นก็ดึงดูดคนทั่วไปให้ขโมยมันได้อย่างง่ายดายเหมือนที่ตอนหญิงท้ายเรื่องเล่าว่าน้องชายของเธอโดนหมีตัวใหญ่เล่นงานซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือปีศาจจอห์นนี่นั่นเองจนมาถึงเหตุการณ์ของกลุ่มวัยรุ่นที่มาพักผ่อนในกระท่อมกลางป่าชายที่ชื่อทรอยเกิดมือบอนไปหยิบสร้อยเส้นนั้นกลับมาทำให้จอห์นนี่ลุกขึ้นมาจากใต้ดินอีกครั้งและออกมาไล่ล่าทุกคนอย่างโหดเหี้ยมมันเดินช้ามากจนดูไม่น่ากลัวก็จริงแต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นอมตะและสิ่งเดียวที่มันต้องการคือการได้สร้อยคอเส้นนั้นกลับมาอีกครั้งทุกคนโดนจัดการจนเหลือเพียงคริสคนเดียวเธอหวาดกลัวจนตัดสินใจนำสร้อยมาแขวนทิ้งเอาไว้ และรีบวิ่งหนีจนรอดชีวิตออกมาได้ในที่สุดเธอหวาดกลัวมากแม้แต่ในระหว่างที่ห้ามเลือดอยู่ก็ยังพยายามมองดูรอบๆอยู่ตลอดเวลาและฉายให้เห็นว่าสร้อยที่แขวนไว้นั้นได้หายไปแล้วเป็นไปได้ที่จอห์นนี่อาจจะกลับไปหลับไหลอีกครั้งแล้วหรือไม่ซึ่งภาพยนตร์ก็ไม่ได้เฉลยอะไรไว้เลยแต่ได้มีการประกาศภาค 2 ออกมาแล้วโดยผู้กำกับคนเดิมแต่ยังไม่ได้บอกปีที่จะลงฉายครับถือเป็นภาพยนตร์ที่ดูง่ายและแปลกตรงการนำเสนอมุมกล้องและมุมมองของฆาตกรมากกว่ากลุ่มของตัวเอกเลยทำให้เรารู้สึกกดดันในฉากการไล่ล่าอยู่บ้างแต่สำหรับผมแล้วยังรู้สึกว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้อีกเราคงต้องมาดูกันว่าภาค 2 จะออกมาสนุกกว่าภาคนี้หรือไม่ครับเพื่อนๆมีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรบ้างมาคอมเมนต์กันอย่างสุภาพได้นะครับแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดสปอยหนังเรื่องอื่นๆจากเราแล้วผมจะนำหนังแปลกๆใหม่ๆมาสปอยให้พวกเราชมกันเรื่อยๆแน่นอนครับขอบพระคุณทุกท่านจากใจที่มารับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ